ความเสี่ยงจากการปฏิบัติงานในที่อับอากาศ อันตรายที่เกิดจากการทำงานในพื้นที่อับอากาศ การขาดออกซิเจน ในที่อับอากาศอาจมีปริมาณออกซิเจนต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการหายใจลำบากหมดสติหรือเสียชีวิต การสะสมของก๊าซอันตราย ก๊าซพิษเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือมีเทนอาจสะสมในที่อับอากาศทำให้เกิดพิษหรือการระเบิด การตกหล่นหรือการลื่นล้ม พื้นที่อับอากาศอาจมีพื้นผิวลื่นหรือไม่เรียบทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการลื่นล้ม การติดอยู่ภายในพื้นที่ การปฏิบัติงานในที่แคบอาจทำให้ผู้ปฏิบัติงานติดอยู่ภายในพื้นที่และไม่สามารถออกมาได้ ความเครียดจากความร้อนอาจเกิดจากการทำงานในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงหรือการระบายอากาศที่ไม่เพียงพอ การสูดดมสารเคมี การสัมผัสกับสารเคมีหรือฝุ่นที่เป็นอันตรายในที่อับอากาศอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจหรืออาการแพ้อาการวิงเวียนหรือหมดสติ จากการขาดออกซิเจนหรือการสูดดมก๊าซพิษ การปนเปื้อนสารเคมี การรั่วไหลของสารเคมีหรือของเหลวในที่อับอากาศอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมการระเบิดหรือไฟไหม้ แนวทางการปฏิบัติงานในสถานที่อับอากาศมีดังนี้
กฎระเบียบเบื้องต้นด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้รับเหมางานที่ทำในสถานที่อับอากาศ หนึ่ง การขออนุญาตปฏิบัติงาน ผู้รับเหมาจะต้องยื่นคำขออนุญาตทำงานในสถานที่อับอากาศ Confined Space Permit และได้รับการอนุมัติจากผู้ควบคุมงานหรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยก่อนเริ่มงาน ใบอนุญาตต้องแสดงอยู่ในบริเวณทางเข้าพื้นที่อับอากาศ สอง การตรวจสอบพื้นที่และอุปกรณ์ก่อนปฏิบัติงาน ตรวจวัดค่าความปลอดภัยของอากาศ เช่น ปริมาณออกซิเจน ควรอยู่ระหว่าง สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซไวไฟและสารพิษ ด้วยเครื่องตรวจวัดที่ผ่านการสอบเทียบ จัดเตรียมระบบระบายอากาศ เช่น พัดลม หรืออุปกรณ์ถ่ายเทอากาศ หากพบว่าระดับอากาศไม่ปลอดภัยตรวจสอบโครงสร้างพื้นที่อับอากาศว่ามั่นคงและไม่มีความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดอันตราย สาม การใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อับอากาศต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่เหมาะสม เครื่องช่วยหายใจ Self-Contained Breathing Apparatus เอส ซี บี เอ ในกรณีที่มีความเสี่ยงจากการขาดออกซิเจน ถุงมือและรองเท้านิรภัย ชุดป้องกันสารเคมี ถ้าจำเป็น ใช้สายรัดตัวพร้อมเชือกนิรภัยที่เชื่อมกับระบบช่วยดึงตัวในกรณีฉุกเฉิน สี่ การอบรมและแต่งตั้งผู้ปฏิบัติงานผู้ปฏิบัติงานต้องผ่านการอบรมเกี่ยวกับการทำงานในสถานที่อับอากาศ และการใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยแต่งตั้งผู้เฝ้าระวัง Standby Person อยู่ด้านนอกสถานที่อับอากาศตลอดเวลา เพื่อสังเกตการณ์และช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน ห้า การป้องกันอุบัติเหตุและเหตุฉุกเฉินเตรียมแผนฉุกเฉินสำหรับการช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อับอากาศ และจัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือ เช่น เครื่องกวานดึงตัวห้ามผู้ปฏิบัติงานเข้าไปในพื้นที่อับอากาศลำพังโดยไม่มีผู้เฝ้าระวัง หก การควบคุมผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมห้ามทิ้งสารเคมีหรือวัสดุอันตรายในพื้นที่อับอากาศ ตรวจสอบระบบระบายของเสียให้มั่นใจว่าไม่มีการปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อม เจ็ด การจัดการหลังเสร็จสิ้นการทำงานทำความสะอาดพื้นที่ และตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนปิดสถานที่เก็บรวบรวมอุปกรณ์และวัสดุเหลือใช้อย่างปลอดภัย เพื่อป้องกันการปนเปื้อน การปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้จะช่วยให้การทำงานในสถานที่อับอากาศเป็นไปอย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อชีวิตและผลกระทบ